ด้วยบุคลิกภูมิฐานสะอ้านสงบ น่าเคารพ น่าเกรงขาม น่านับถือชื่นชมศรัทธา น่าปวารณาตัวเป็นศิษยานุศิษย์สนิทสนม สนามแข่งรถจดจ่อใจเป็นยิ่งนัก ครู โค้ชสอนแข่งรถหนุ่มลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 26 ปี เกิดที่จังหวัดภูเก็ต ได้พบเขาในรายการคมชัดลึกกับนรากรติยายน เมื่อเขาออกมาแสดงทัศนะ ให้คำแนะนำ ให้ความรู้ แสดงความคิดเห็น แนะแนวทางป้องกันแก้ไข ข้อควรปฏิบัติ เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถหรู BM เหินข้ามเกาะกลางถนนไปกระแทกชนปลิดชีพชีวิต ในรถอีกคันถึง 3 ชีวิต แซนดี้ เคราแก้ว สตูวิก โฟนอินเข้ามาจากขอบสนามแข่งรถที่เขากำลังเป็นครูสอนอยู่ ให้สัมภาษณ์ในมาดสุขุมนุ่มนิ่งหนักแน่น ทะมัดทะแมงชัดถ้อยชัดคำ อธิบายขยายความให้เข้าใจได้ในทุกเรื่องราว ทุกถ้อยกระทงความ ประหนึ่งเรากำลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์นั้นด้วยตนเอง แซนดี้เริ่มขับรถครั้งแรกตั้งแต่เขาอายุได้เพียง 4 ขวบ เริ่มจากรถโกคาร์ทคันเล็กๆ เข้าสนามแข่งทุกอาทิตย์ พออายุได้ 6 ขวบ เข้าลงแข่งขันแข่งรถเป็นครั้งแรก แซนดี้ก็คว้าตำแหน่งที่ 3 มาได้ อันนับเป็นจุดเริ่มต้นการเป็นนักแข่งรถของเขา ไมเคิล ชูมัคเกอร์ คือไอดอลเอกของเขา เมื่ออายุได้ 13 ปี เขาได้รับชัยชนะจากการแข่งขันเอเชียคาร์ติ้งแชมเปี้ยนชิพ ปี 2010 แซนดี้ได้เข้าร่วมแข่งขันรถฟอร์มูล่าเป็นครั้งแรก มีโค้ชครูฝึกเป็นชาวฝรั่งเศส ฟิลิป เดอคองเบ และในอายุ 15 ปี แซนดี้ก็สามารถคว้าแชมป์เอเชียฟอร์มูล่าเรโนมาครองได้สำเร็จเป็นคนไทยคนแรก และมีอายุน้อยที่สุดในทำเนียบแชมป์ จนปี 2014 แซนดี้มีอายุได้ 18 ปี เขาก็คว้าแชมป์ยูโรเปียนฟอร์มูล่า3โอเพ่น 2014 มาครองได้สำเร็จในที่สุด เป็นคนไทยคนแรก และเป็นนักแข่งที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้มาครองได้อย่างน่าภาคภูมิใจที่สุด แซน คราวสตู หรือแซนดี้ เคราแก้ว สตูวิก หนุ่มไทยนอร์วีเจียน นักแข่งรถอัจฉริยะ ปัญญาเลิศล้ำ ผู้หล่อเหลาราวพระเอกในชีวิตจริง ดร.ศาสตร์ธนิก จุลมณี